จะว่าไปฉันก็อิจฉาพวกแกจัง แต่งงานตั้งหลายปียังหวานกันเหมือนเดิมเลย
แถมยังหล่อสวยแล้วก็บ้านรวยกันทั้งคู่เลย perfect จริงๆ
น่าเบื่อทำไมต้องมาร่วมบ้านกับคนแบบนั้นด้วยวะ
คุณหายไปไหนมา
ทำไม แค่ฉันไม่ไปงานกับคุณวันเดียวงานคุณจะพังเหรอ ฉันเบื่อที่ต้องปั้นหน้าเข้าสังคมเต็มทีแล้ว เมื่อไหร่คุณจะเลิกเป็นแบบนี้
เบื่อว่ะ ทำไมต้องมาอยู่กับผู้หญิงห่วยๆแบบนี้ด้วยวะ
เช็ดปากให้
เป็นไรอะหยด
ความรักมันติดคออ่ะ
ก็นึกว่าเป็นอะไร
นั่นสิ ฉันก็คิดว่าจะได้หามส่งวัดซะแล้ว
ก็แกสองคนมาสวีทกันต่อหน้าต่อตาแบบเนี้ย คนโสดแบบพวกฉันอะนะ ตายพอดี
พูดแบบเนี้ยผมจะเขินหรืออะไรดี ผมทำตัวไม่ถูกแล้วนะ
จะว่าไปฉันก็อิจฉาพวกแกจัง แต่งงานตั้งหลายปียังหวานกันเหมือนเดิมเลย
เนาะแถมยังหล่อสวยแล้วก็บ้านรวยกันทั้งคู่เลย perfect จริงๆ
พวกแกก็พูดเวอร์ไป ฟังพวกแกพูดแล้วฉันแทบจะลอยติดเพดานไปแล้วเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ผมกับนุกอะทำแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้ว
กินข้าวเสร็จไม่ต้องสั่งของหวานแล้วมั้งเนี่ย ฉันเรียนจะตายอยู่แล้ว
แล้วเมื่อไหร่พวกแกจะมีลูกล่ะ
ฉันไม่อยากมีอ่ะ กลัวลูกมาแย่งความรักจากไอซ์ไปหมด
ไม่ขนาดนั้นหรอก
อาหารที่สั่งได้แล้วครับ
เจ้าของร้านเนี้ยหล่อเนาะ
ให้มันน้อยๆหน่อย คนเนี้ยฉันเล็งละ
bye bye กลับดีๆนะ
คราวหน้าไอก็พาเพื่อนหล่อๆมาหน่อยนะ ฉันสองคนจะได้กินข้าวอร่อยๆหน่อย
ได้เลย เดี๋ยวคราวหน้าไอ้ชวนมานะ เพื่อนไอ้อะมีแต่คนโสด
งั้นนัดเจอพรุ่งนี้เลยไหม
พอเลยนะพวกแกอะรีบกลับบ้านไปได้แล้ว
งั้นฉันกับแป้งกลับก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น่าเบื่อ ทำไมต้องมาร่วมบ้านกับคนแบบนั้นด้วยวะ ฮัลโหลปอน อืม คิดถึงจัง พรุ่งนี้ไปหานะ โอเคค่ะ อืม
ค้างกับผมไม่ได้หรอคืนเนี้ย
ไม่ได้หรอก วันนี้ไอไม่ได้ไปต่างจังหวัด แค่ไปออกงานข้างนอกเอง
เสียดายจัง ไม่ได้กอดนุกมาตั้งหลายเดือนแล้วนะ
นุกก็มาหาปอนบ่อยๆไง ไม่เอานะไม่เอานะ นะ <laughs>
แล้วนี่นุกกลับกี่โมงเนี่ยวันเนี้ย
น่าจะเย็นๆน่ะ
แล้วไอจะไม่สงสัยใช่ไหม
ไอเขาไม่สนใจอยู่แล้วแหละ นุกจะไปไหน เขาไม่มาวุ่นวายหรอก
พูดแบบนี้น้อยใจเหรอ
ไม่อะนุกว่าดีแล้วนะที่มันเป็นแบบเนี้ย นุกจะได้มาหาปอนง่ายๆไง
เป็นไปได้อะ ปอนไม่อยากให้มาแล้วนะ ไม่อยากให้เดินทางไปมา อยากให้มาอยู่ด้วยกันเลย นุกบอกปอนเองว่านุกไม่ได้รักไอซ์ แล้วไอซ์ก็ไม่ดูรักนุก เลิกกันไม่ได้หรอ ปอนพร้อมจะดูแลนุกนะ
ไม่ได้อ่ะ นุกบอกปอนแล้วใช่ไหมว่านุกแต่งงานกับไอเพราะอะไร
ถ้าปอนรวยแบบไอซ์ มันก็อาจจะเป็นปอนก็ได้ที่ได้แต่งงานกับนุก
ไม่เอานะเราไม่พูดเรื่องนี้กันแล้วนะ
ถ้าเลือกได้อะ ปอนไม่อยากเป็นชู้หรอกนะ ปอนอะรักนุกจริงๆ
ไปไหนมา ผมถามทำไมไม่ตอบ
ปล่อยฉันเจ็บ
รู้ป่ะ วันนี้ผมต้องไปรับแขกที่มาร่วมงานคนเดียวอ่ะ คุณหายไปไหนมา
ทำไม แค่ฉันไม่ไปงานกับคุณวันเดียวงานคุณจะพังเหรอ ฉันเบื่อที่ต้องปั้นหน้าเข้าสังคมเต็มทีแล้ว เมื่อไหร่คุณจะเลิกเป็นแบบนี้
เออ ผมก็ไม่อยากสวมหน้ากากปลอมๆนี่เหมือนกัน แต่คุณอย่าลืมนะว่าพ่อคุณอยากได้ผมเป็นลูกเขย
ทำมาเป็นพูด แม่คุณก็อยากได้ฉันเป็นสะใภ้เหมือนกันนั่นแหละ คิดว่าฉันต้องการผู้ชายอย่างคุณมากนะก่อ
ผมก็คิดผิดเหมือนกันที่เลือกผู้หญิงอย่างคุณมาแต่งงานอ่ะ
งั้นก็ไม่บอกแม่คุณสิ ฉันจะได้ให้พ่อฉันถอนหุ้นออกจากบริษัทแม่คุณเหมือนกัน
คิดว่าผมจะเสียอยู่คนเดียวเหรอ แต่คุณอย่าลืมนะ บอร์ดบริหารบริษัทพ่อคุณอะทีมงานผมทั้งนั้น เบื่อว่ะทำไมต้องมาอยู่กับผู้หญิงห่วยๆแบบนี้ด้วยวะ
เออ วันนี้กินข้าวเสร็จแล้วไปไหนต่อดีอะ
ไปช็อปไหม ฉันมีของที่อยากได้เยอะแยะเลย
อืม ก็ดีนะ ฉันอยากไปเหมือนกัน
ได้ดิ งั้นกินข้าวกันก่อนดีกว่าปะ
นุก แกออกมาทำไมอ่ะ
เออขอโทษที พอดีฉันเจอคนรู้จักอ่ะ ฉันก็เลยมาทักทายนิดหน่อย
แล้วเขาไปไหนแล้วล่ะ คุยเสร็จยัง
ฉันน่าจะจำคนผิดอ่ะ เข้าร้านกันเถอะ
เอา ตำหอยแครงค่ะ แล้วก็ ยำเส้นแก้วไข่แดงเค็มค่ะ แล้วก็เอา ซุปเปอร์ตีนไก่5 ดาว ไปไหนกันมาเนี่ย
งั้นรับออเดอร์แค่นี้นะครับ
ฉันคิดว่าฉันเจอคนรู้จักอ่ะ แต่ไม่ใช่ แล้วนี่เธอสั่งอาหารแล้วเหรอ
อืม สั่งแล้วของโปรดเธออ่ะฉันก็สั่งให้แล้วนะ
ดูจะชอบร้านนี้นะนก เห็นชวนฉันกับหยดมาประจำเลย
ฉันชอบไอติม homemade ของเขาอะ
แต่ฉันชอบเจ้าของร้านมากกว่า ดูน่ากินกว่าไอติมอีกอะ
ใช่หล่อๆแบบเนี้ยไม่รู้มีแฟนยัง
นี่มีแฟนแล้วห้ามเลยนะ ให้ฉันแย่งชิงกับยายแป้งสองคนก็พอ
นุกเขาไม่สนใจคนอื่นหรอก ไอ้ทั้งหล่อทั้งรวยขนาดนั้น เป็นฉัน ฉันก็ไม่มองใคร
จะไปไหน
เคยสนใจด้วยหรอว่าจะไปไหนอะ
แล้วจะไปไหนอ่ะ ไปหาลูกค้าหรือว่าไปหาใคร
ก็ไปหาลูกค้า
ลูกค้าผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นไรอ่ะทำไมวันนี้ถามเยอะจัง
แล้วกลับกี่โมงอ่ะ
ดึกๆแหละถ้าไม่กลับก็นอนคอนโด
งั้นวันนี้ฉันก็จะไปนอนบ้านเพื่อนนะ นัดหยดกับแป้งไว้
วันนี้มาแปลกปกติไม่เคยจะรายงานสักคำ แต่เอาเหอะจะทำอะไรก็ทำชีวิตใครชีวิตมัน
มีคนอื่นแบบเนี้ยหยามฉันจะชัด
นก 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 นกเป็นไรเปล่าเห็นหน้าเครียดแต่เมื่อกี้แล้ว
ไม่มีอะไรหรอกหนูคิดเรื่องงานอะ
อยู่กับปอนอ่ะคิดถึงปอนไม่ได้หรอ ปอนคิดถึงนุกจะแย่
ปอนรักนุกไหม
รักสิรักนุกคนเดียว
แล้วปอนจะนอกใจนุกไหม
ไม่อ่ะปอนมีแค่นุกคนเดียว แล้วนี่สรุปเป็นไรเนี่ยคิดเรื่องอะไร
ก็เพื่อนนุกอะดิสนใจปอนกันทั้งนั้นแล้วแต่ละคนมันก็โสดด้วย
ปอนไม่หวั่นไหวกับใครหรอก ปอนรักนุกคนเดียวนะ ถึงจะไม่ใช่ตัวจริงก็ตาม
ครับ ครับคุณภู ไว้เรื่องสัญญาข้อคุยกันนะครับ ครับสวัสดีครับ เสาร์นี้เตรียมตัวด้วยนะมีนัดคุยกับลูกค้า
น่าเบื่อไม่ไปได้ปะ
จะไม่ไปได้ไงนี่มันงานสำคัญนะ ยังไงก็ต้องไปบอกเขาไว้แล้ว แล้วก็เลิกทำหน้าเบื่อโลกอย่างนี้สักทีนะเห็นแล้วรำคาญ
ฉันก็เบื่อคุณเหมือนกันนั่นแหละแต่ฉันก็ไม่ได้ทำตัวแย่แบบคุณแล้วกัน
พูดแบบนี้จะสื่ออะไรแล้วผมไปทำอะไรให้
ทำอะไรก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจปะฉันไม่อยากพูด
ถ้ามีก็พูดมาเลยดิไม่ใช่ปากดีจ้องแต่จะหาเรื่อง
ฉันไม่ได้หาเรื่องฉันพูดความจริงฉันเห็นมากับตา
ไปเห็นอะไรมาอีกบอกมาดิถ้าไม่ใช่เรื่องจริงนะจะด่าให้ด้วย
นี่ไง
อะไรอ่ะนี่มันกระเป๋าอะไร
ทำเมินเก่งดีนี่ผู้หญิงของคุณไม่เคยบอกเหรอว่ากระเป๋าเงินตกและฉันเก็บได้ตอนที่ฉันจะเอาไปคืนฉันก็เลยเห็นคุณอยู่กับมันไงคุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะไอ้ทำแบบ
หุบบ้าสักทีสินุก
แกนอกใจฉันได้ยังไงอะไอ้
แล้วคุณล่ะคุณนอกใจผมก่อนอีก คุณคิดว่าผมไม่รู้เรื่องคุณกับไอ้เจ้าของร้านนั่นเหรอ
ฮัลโหลปอน อืม คิดถึงจัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหานะ อืม ค่ะ
ต่างคนต่างมีมันก็ถูกแล้วจะมาโวยวายทำไมคุณก็ไม่ได้รักผมนี่
ใช่ แต่ฉันเจ็บใจ ทำแบบเนี้ยมันหยามกันชัด
เดี๋ยวที่ผ่านมาคิดว่าผมไม่รู้สึกเหรอ แต่ผมก็ไม่ได้เจ็บมากหรอกนะเพราะเราสองคนก็ไม่ได้รักกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ก็จริงอะที่ผ่านมาเราสองคนไม่ได้รักกัน แล้วเราคบกันทำไม
ก็เพราะว่าหน้าตาทางสังคม เราอยากให้คนอื่นอิจฉามองว่าเราอยู่เหนือกว่า
นั่นสิ จะฝืนไปทำไมก็ไม่รู้ เราสองคนก็ไม่มีความสุขกันเอง
ผมว่าเราสองคนแยกกันไปใช้ชีวิตเถอะส่วนเรื่องธุรกิจผมว่าเราคุยกับพ่อแม่เราได้
ก็ดีนะ เพราะฉันก็มีคนที่เขารักฉันแบบจริงใจแล้วเหมือนกัน
เจ้าของกระเป๋าใบนี้เขาเป็นรักแรกของผม เราเลิกกันไปแล้วก็กลับมาคบกันใหม่ ถ้าคุณเลิกกับผมอ่ะ ผมว่าจะคบกับเขาแบบเปิดเผย
ฉันก็เหมือนกัน ปอนเขาจะดูแลฉันได้ ยังไงก็ขอบคุณนะสำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมา
ผมก็ต้องขอบคุณแล้วก็ขอโทษนะถึงเราเลิกกันไปอ่ะแต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้
ขอบคุณนะ
ขอบคุณคุณนะ
รับอะไรดีครับลูกค้า
เป็นไงบ้างนุกปอนเขาดูแลคุณดีอย่างที่รับปากไว้ไหม
ไหนมันบอกว่ามันรักกันจะเป็นจะตาย นี่เลิกกันง่ายๆ แถมยังเป็นเพื่อนกันได้อีก
เขาว่ากันว่าคนที่เคยคบกันกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ ไม่ใช่เพราะว่ายังรักกันนะ แต่ว่าไม่เคยรักกันต่างหาก
ในที่สุด ฉันกับไอซ์ก็พากันถอดหน้ากาก และหันหน้าที่มีรอยยิ้มจริงใจเข้าหากันสักที ตอนนี้เราสองคนต่างมีชีวิตที่ดี และไม่สนว่าใครจะมองยังไงอีก